สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณเด่น10หน่วยบนสูตร C ชน4สูตรให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย956 โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ สูตร C นะครับ ทีแรกก็เข้าอยู่นะสูตร C สูตร C เอาไปรวมกับสูตรนี่เนาะ นี่มันเหลือแค่2สูตรเนาะ เรื่องสูตร E จะเรียกเข้าอยู่นั่นเอง นะครับ9559นั่นเองนะครับ นี่ก็เข้าอยู่นะครับ มี2สูตรนี้ มี5มี9มี5มี9ทั้ง2สูตรนะครับมันเหลือแค่2สูตรเนาะ ที่1กับ 4 2ทีนี้ก็เอามา เพิ่มมาใหม่นั่นเอง 4 1 4 2มาเขียนในนี้3 4เพิ่มมานั่นเอง1 4 2เปลี่ยนใหม่นั่นเอง3 4เพิ่มมาหรือเปลี่ยนใหม่นั่นเองยังไม่ปรับ มีทั้งปรับและเปลี่ยนเปลี่ยนหมายถึงเอาสูตรใหม่มาแทนเพิ่มใหม่นั่นเองแล้วเปลี่ยนมาเพิ่ม ปรับหมายถึง3ตัวอย่างนี้เนาะมันหลุดตำแหน่งที่4แล้วก็เพิ่มตำแหน่งที่4ไปนั่นเองเรียกว่าปรับ ยืนศูนย์นี่ยืน5ตัวนะถ้ามี3ตัวนี้ปรับถึง5ตัวได้นะปรับใช้งานถึง5ตัวได้นั่นเองนะครับ ช่องนี้มีทั้งปรับและทั้งเปลี่ยนนะครับไม่ทิ้งทันทีนะครับ ไม่ทิ้งทันทีปรับใช้งานต่อได้นั่นเองปรับเท่ากับหาใหม่นะเท่ากัน ปรับเท่ากับสูตรใหม่เท่ากันนะครับมีค่าเท่ากันนั่นเอง อย่างนั้นเราไม่ทิ้งเพราะว่าปรับมันก็เท่ากับสูตรใหม่นั่นเอง 41 7 8 9 2 4คือตัวนี้นั่นเอง30งวดหลุด1งวด42 8 9 0 4 6คือสูตรนี้30งวดผ่านเนาะนั่นเอง43901นั่นเอง10งวดผ่านนะครับ เองปรับใช้งานต่อได้นั่นเอง ถ้ามัน หลุดนั่นเอง46802คือสูตรที่4นะครับ20งวดผ่านนั่นเองนะครับ เนาะ นี่สูตรเดิมนี่สูตร เพิ่มเติมมาใหม่ หรือ เปลี่ยนสูตรมาใหม่นั่นเองใหม่เดียวกันเนาะ3 4เก่า ไม่ผ่านแล้วนั่นเอง ปรับใหม่นะ นั่นเองมันจะได้ตามนี้ไม่สุดก็ตามนี้1 2 3 4วิธีการคำนวณ ลงให้แล้วใน EP ที่1เรียงคำนวณนั่นเองยกตัวอย่างใน EP ที่1ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาในคลิปนี้ก็ เอาเฉพาะแม่สูตรกับตัวเลขแล้วก็จับชนเลยนะครับ จับคู่ให้ชมกันเลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เอา มาเขียนมาคำนวณมาเขียนโอ้โหยาว คลิปจะยาวมากนะครับ นี่เขียนให้เรียบร้อยแล้วนะนั่นเองแล้วก็จะมาอธิบายวิธีการจับให้ชมกันนะครับ วิธีการ จับหรือหาคู่10หน่วยบนนั่นเอง2ตัวบนก็จะให้หาตัวชนก่อนเนาะ 4 1 4 2 4 3 4 4เราใช้4สูตรนะครับ สูตรที่มีชนไม่มีถึง4สูตรและมีแค่3สูตรเนาะมี0 4 8 9เนาะ0ชน3สูตรนี่0ชน3สูตรนั่นเอง4ชน3สูตร8ชน3สูตรนั่นเองนะครับ9ชน3สูตรนี่คือเรียกว่าตัวชนเนาะ2ชน2สูตร6ชน2สูตรนั่นเอง จะเป็น0 4 8 9 2 6ตัวนี้นั่นเองนะครับ อันดับแรกเคยหาตัวชนก่อนนะครับ เลขที่มีชนคือ0 4 8 9 2 6นั่นเองวิธีการจับก็ ถ้าชนทุกสูตรให้จับทุกตัวนะไม่มีชนตัวไหนชนทุกสูตรตัวนี้เนาะ มีแค่3สูตรฉะนั้น0ชน3สูตรนี้ก็เอา0ไปจับสูตรที่มี0นั่นเองเนาะ0 7 0 8 0 9 0 2 0 4 7 0 8 0 9 0 2 0 4นั่นเองนะครับนี่คือวิธีการจับ4ชน1สูตร2สูตร2สูตรนี้พอจับที่มี4ก็เป็น4 9 4 0 4 1เนาะ4 9 4 0 4 1นั่นเองจับอันนี้มันจับแล้วเรามาจับซ้ำมันเอง8ชน1 2 3สูตรนี้สูตรที่มี8ก็คือ9 0 1ก็จะเป็น8 9 8 0 8 1 8 9 8 0 8 1นั่นเองถ้ามันจับแล้วเราไม่ต้องจับเอง9ชน3สูตรนี้สูตรที่มี9คือ4 6 8 0เป็น9 4 9 6 9 8 9 0 9 2 9 4 9 6 9 8 9 0 9 2นั่นเองตัวนี้จับแล้วเรามาจับซ้ำนะนั่นเองมันจะได้ไม่ มันส่วนแบบนี้เรามาจับซ้ำมันเองมันตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ2ชน2สูตรนี้สูตรที่มี2ชนกันคือ9กับ0ที่ชนกันจะเป็น2 9 2 0 2 9จับแล้ว2 0จับแล้วเราก็ต้องจับอีกนั่นเอง6ชน2สูตรนี้สูตรที่มี6ก็คือ9 0 1ชน7 8 9 2ชนที่9 6 9 6 9 9 6เอาจับแล้วนี่ จับแล้ว เราจับแล้วเราไม่ต้องจับอีกมันเป็นตัวเดียวกันนะครับไม่ต้องจับเป็นตัวเดียวกันเองอันนี้ก็ เป็นตัวเดียวกันก็ออกนะครับจะได้ไม่ซ้ำกันนั่นเอง ตัวเดียวกันเนาะตัวนี้ ตัวเดียวกัน นี่การจับสูตรนี่สูตร C ก็ได้ตามนี้นะครับเนาะ เราจะมาเฉลย ในคลิปนี้เนาะ ทั้ง3แผ่น ความหมายใช้ได้เห็นชัดๆเนาะอธิบายแล้วเนาะบางคนก็ไม่เห็นภาพก็เลยไม่เข้าใจเนาะ นี่เอง0770ชน0770นี่อันดับที่2นะครับอันดับที่2ชน2ใน3 EP 4994จัดอยู่อันดับที่2ชน2ใน3 EP 9229จัดอยู่อันดับที่2ชน2ใน3 EP คืออะไรเดี๋ยวอธิบายนะครับ ชน2ใน3 EP คืออะไรเนาะ เห็นภาพด้วยนั่นเอง08 0880 880จัดอยู่อันดับที่3อยู่1ใน3 EP 4114จัดอยู่ในอันดับที่3 1ใน3 EP นะครับ6996รู้สึกว่าจะมี ตัวยืนแล้วเห็นตัวยืนแล้วนะ3คลิปเองไม่ใช่3คลิป3คลิป3 EP ข้างบนเนาะ ปีที่ EP ที่11เนาะบนเนาะ12 13 3 EP นี่ ไปสู่กรรมการคัดเด่น จัดอันดับของบน3 EP แรกของบนนั่นเอง11 12 13ตัวนี้เป็นตัวยืนนะครับชน3ใน3 EP อย่างไรเดี๋ยวให้ชมเห็นภาพกันนะครับ ชน1 2 3คือชนทั้ง3 EP นะ3ใน3 EP นี้นั่นเอง ที่เป็นตัวยืนแต่ไม่ได้หมายถึงมันจะมาแล้วไม่มาไม่รู้รู้แต่ว่าเป็นตัวยืนไว้แล้ว1ตัวดีเราไปสรุปอีกหนึ่งครั้งไปคัด อีกหนึ่งครั้งแต่ถ้าจะคัด ถ้าโดนกากบาทเราก็เอาเหมือนเดิมนะเพราะมันมีตัวเสียงแค่ตัวเดียวเนาะ <laughs> นั่นเอง นั่นเองนะครับ ถึงจะติดกากบาท ใน EP สุดท้ายยังไงก็ต้องยกไว้นั่นเอง เนาะมาดูกันในคลิปที่สุดท้ายหนึ่งครั้ง ปีท้ายเป็นสรุปนั่นเองเป็นสรุปจะคัดจัดอันดับ1 2 3 4นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็คัดออก นั่นเองเนาะ0990จัดอยู่อันดับที่2นะครับชน2ใน3 EP นะครับ จัดอันดับที่2เหมือนกัน8998 2ใน3 EP 0220 220จัดอยู่อันดับที่2นะครับชน2ใน3 EP 8118จัดอยู่อันดับที่2ชน2ใน3 EP 0440จัดอยู่อันดับที่2ชน2ใน3 EP เหมือนกันนะครับเนาะมาเฉลยเนาะ ปีที่13แล้วเนาะ3 EP แล้วบนเนาะ11 12 13เฉลย พิจารณาก่อนเนาะพิจารณาก่อน ตัวเลขที่น่าจะมาก็คืออันดับ1อันดับ2นั่นเองนะครับอัน1อันดับ2สีส้มอันดับ2สีชมพู ที่น่าจะมาผมพิจารณาก่อนอันดับแรกเลยคือ อันดับที่1อันดับที่2ผมจะพิจารณาก่อนเพื่อนเลยน่าจะมาในกลุ่ม นี้นี่เองแต่ส่วนมากจะมากลุ่มนี้แต่งวดที่แล้วมากลุ่มนี้นั่นเองนะ เมื่อก่อนๆจะมาแต่เพราะจะมากลุ่มสีชมพูทั้งนั้นเลยเนาะอะไรอย่าง3ใน3 EP อย่างไรมาดูกันนะครับ3ใน3 EP เนาะมาดูกัน69มีใน EP ที่13 996 12ก็มี6996 11ก็มี6996ยี่ชุดเดียวเลยนะครับ ถ้า3 EP นี้ไม่มีสูตรใดหลุดคือชุดเดียวเลยนะครับแต่ถ้ามีหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งนะ ถ้ามีหลุดแค่สูตรเดียวนะ1 2 3 4 1 2 1 2 3 4 10สูตร10สูตร10ข้อมูล3 EP มี10สูตรถ้า10สูตรไม่หลุดเลย ตัวนี้เอง6996แต่ว่าถ้า10สูตรนะหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งมาแค่9สูตร ก็จะอยู่ในกลุ่มสีชมพูนะครับ นั่นเอง เราจะพิจารณาอีกหนึ่งครั้งเนาะอันนี้ ความหมายของ3ใน3 EP และความหมายของ 2ใน3 EP อย่างไรเนาะเช่น60ใน EP ที่11เนาะ60มันก็จะมีแค่11กับ12และ11กับ13นี่แหละมีแค่2เอ๊ะ มี11มี60 0นั่นเองแล้วก็12มี60 06 EP 13ก็จะไม่มีนั่นเอง EP 13ก็จะไม่มี0660นั่นเอง นะครับ ว่ามันมีสีชมพูมี2ใน3นั่นเองอันนี้ การมี13ใน EP ที่13เอง หรือ1ใน3 EP 08 80นี่เนาะ มีใน EP ที่13 1ใน3 EP 08 80อย่างนี้ตัวอย่างเนาะ EP ที่12 11ก็จะไม่มี08นะ12ก็จะไม่มี08นั่นเองนะครับนั่นเอง11ก็จะไม่มี08นั่นเองนะครับความหมายเนาะความหมายของ1ใน3 EP ของสีเหลืองเอง อย่างนี้เนาะเห็นภาพแล้วเนาะ เฉลยให้เห็นภาพ EP ที่33เองนะครับ ปีนี้ก็เป็น EP ที่13แล้วนะครับใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่องสูตรหวยไทย956นะครับ ถ้ากดคำว่าวิดีโอหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้ FC ท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ <coughs> ลืม